พาไอดินมาทำบุญให้ยายครับ แล้วก็มาไหว้พระ สาธุไอดินเก่ามากเลยอ่ะลูก ขากางเกงสั้นยาวไม่เท่ากันลูก อันนี้อยู่ในวัดนะครับ วัดหนองรี อำเภอพนมสารคาม จังหวัด ฉะเชิงเทรา โอ้ พอดีมีสะพานอยู่ข้างๆวัดไอดินก็เลยพาไอดินมาดูนิดนึงมีสะพานแขวน โอ้ ไหนไอดิน สวัสดีครับก่อนลูกไหนสวัสดีครับทุกคนก่อน สวัสดีครับเลยสวัสดีครับหล่อๆ ไหนสวัสดีครับหล่อๆครับไอดินจะไปไหนลูก ข้างในมีสะพานเหรอครับ ไปดูดิข้างในมีสะพานอะไร โอ้โห มันเป็นสะพานแขวนที่ข้าม อันนี้ข้ามแม่น้ำหรือข้ามคลองข้ามคลองเนาะ อากาศเย็นสบาย หมาแอบมานอนบนสะพานด้วย โอ้ย สะพานแข็งแรงเลยเมื่อก่อนยังไม่เป็นสะพานอย่างนี้เลยเนาะ อันนี้ข้ามไปไหนอ่ะ
น่าไปฝั่งนะ
โอ้โห
ฝั่งนั้นก็วัด
เป็นวัดเหมือนกัน อีกฝั่งนึงก็เป็นวัดเหมือนกันครับ หมามานอน หมานอนสบายเลย
มีปลาด้วย
โอ้ มาดูข้างล่างมีปลาด้วยเหรอ ว้ายสูงมากเลย
อย่าปล่อยมือพ่อเดี๋ยวตก
ไอดินไม่ปล่อยมือนะลูกสูงนะ ไอดินอันตราย
ไปหาแม่
มาหาแม่เหรอ ไปเดินเดินเดินไอดินมา เร็วป้า ว่าพระเสร็จแล้วได้เสร็จแล้วกลับบ้านป้า บ๊ายบายก่อนไหน บ๊ายบายครับ ไหนบ๊ายบายยังไง อย่าลืมอะไร กดแชร์กด
ใช้ด้วย ใช้ด้วยนะคะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย